มาถึงเรื่องของ ศุภจี-สีหศักดิ์-เอกนิติ พูดตามตรงเลยว่าสามชื่อนี้แล้วบวกกับอนุทินชาญวีรกูลนั้น หลายคนมองเป็นแสงสว่าง และเป็นความหวัง มาดูไทยโพสต์กันนะครับ ไทยโพสต์บอกว่าศุภจี-สีหศักดิ์-เอกนิติ พลิกสนามเลือกตั้ง อย่างไร ลองฟังดูนะครับ เขาบอกว่าการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ กำลังเดินไปคนละจังหวะกับหลายครั้งที่ผ่านมา ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากเวทีปราศัยหรือเสียงเชียร์บนโซเชียลมีเดียอีกแล้วแต่มันเริ่มจากวิธีคิดของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนหนึ่ง ที่หันมาชั่งน้ำหนักทางการเมืองด้วยคำถามง่ายๆว่าถ้ารัฐบาลใหม่เกิดขึ้นประเทศจะเดินต่อไปแค่ไหน และใครพร้อมจะเริ่มงานทันที ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มนี้ไม่ได้ผูกพันกับพรรคใดเป็นพิเศษ ไม่ยึดติดกับสีใดและไม่ได้ต้องการแสดงตัวตนทางการเมือง การเมืองสำหรับพวกเขาเป็นเรื่องเศรษฐกิจ งาน รายได้ และความมั่นคงในชีวิต มากกว่าเรื่องคำขวัญหรือการเอาชนะทางอุดมการณ์ คนกลุ่มนี้มีอยู่มากในเมืองหลวงและเมืองใหญ่ และเป็นกลุ่มที่มักตัดสินใจช่วงท้าย แต่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนผลรวมของการเลือกตั้งได้เลย เมื่อคิดในกรอบนี้นะครับ การเมืองจึงไม่ใช่การแข่งขันกันพูด ไม่ใช่การไปเสียน้ำลายดีเบตกัน แต่เป็นการแข่งขันกันทำให้เห็นภาพว่าหลังปิดหีบประเทศไทยจะหน้าตาเป็นอย่างไรและรัฐบาลจะเดินงานได้เร็วแค่ไหน จากจุดนี้เอง ชื่อของศุภจีสุธรรมพันธ์ สีหศักดิ์พวงเกตแก้วและเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ฐานะคนดังแต่ในฐานะคนที่สามารถทำงานได้จริงและทันที อย่างไรก็ตามกระแสของสามคนนี้ไม่ได้เกิดจากการจัดวางชื่อให้ดูเหมาะกับตำแหน่งเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากคุณภาพบางอย่างร่วมกันซึ่งสังคมรับรู้ได้โดยไม่ต้องมีใครอธิบายยืดยาว อย่างแรกก็คือ ศุภจี-สีหศักดิ์-เอกนิตินั้น ทำงานได้ครับ ไม่ได้พูดการเมืองเป็นหลักแต่พูดภาษาของระบบพูดภาษาขององค์กรและพูดจากประสบการณ์ที่ต้องรับผิดชอบผลลัพธ์มาก่อน ทั้งสามคนนี้จึงไม่ได้สร้างภาพหวือหวา แต่สร้างความรู้สึกว่ารู้จังหวะและรู้ข้อจำกัดของรัฐ อย่างที่สองก็คือศุภจี-สีหศักดิ์-เอกนิติ ไม่มีแผลทางการเมืองให้สังคมต้องลังเล ไม่มีประวัติการเผชิญหน้าทางความคิดแบบรุนแรง ไม่มีภาพความขัดแย้งที่พาคนไปแบ่งขั้ว ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสายกลางสามารถรับได้โดยไม่ต้องเลือกข้าง ประการที่สามศุภจี-สีหศักดิ์-เอกนิติ มีภาพของความเป็นมืออาชีพ ที่ไม่ต้องอาศัยอารมณ์ ทั้งสามคนถูกมองว่าเป็นคนทำงานจริงในโลกจริงไม่ใช่คนที่ต้องพิสูจน์ตัวเองผ่านเวทีการเมืองก่อนจะเริ่มเรียนรู้งานรัฐ ศุภจีถูกเชื่อมเข้ากับงานพาณิชย์และการหารายได้ เอกนิติเชื่อมกับการเงินการคลังสีหศักดิ์เชื่อมกับการต่างประเทศ การวางคนกับงานแบบนี้ ถูกผูกเข้ากับพรรคภูมิใจไทยอย่างเป็นชุด ทำให้สังคมนึกภาพรัฐบาลหลังการเลือกตั้งได้ทันทีโดยไม่ต้องจินตนาการต่อว่าคนเหล่านี้จะต้องไปเสียเวลาเรียนรู้งานกันที่หน้างาน พวกเขาทำงานได้เลย ตรงนี้คือจุดที่สนามเลือกตั้งเริ่มเปลี่ยน เพราะเมื่อวางเทียบกับพรรคอื่นๆโดยเฉพาะพรรคที่ถูกมองว่ามีโอกาสขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลจะเห็นความต่างอย่างชัดเจนในทันที เช่น กรณีพรรคประชาชน แม้จะเปิดตัวทีมผู้บริหารโดยผูกชื่อแต่ละคนเข้ากับกระทรวงที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนแล้วก็จะเห็นได้ว่าการตอบสนองของสังคมยังหยุดอยู่แค่เออแล้วไง ไม่ได้ดึงอารมณ์และความเชื่อมั่นจากสังคมให้เกิดขึ้นได้เลย ชื่อถูกเปิดแต่สนามไม่ขยับ ผู้คนรับรู้ว่าใครดูแลอะไร แต่ยังไม่รู้สึกว่าเป็นความหวังของประเทศไทย พอเอาสามชื่อหรือชื่ออื่นๆที่พรรคประชาชนเปิดมา มาเทียบแค่กับสามชื่อศุภจี-สีหศักดิ์-เอกนิติ ความต่างจึงเห็นได้ชัดในเชิงความเชื่อมั่นเชื่อถือและเชื่อใจ สำหรับพรรคภูมิไทยพรรคเพื่อไทยล่ะ ภาพที่ปรากฏ กลับเบาบางยิ่งกว่า พรรคแทบไม่สื่อสารภาพทีมบริหารประเทศให้ภาพรวมได้เห็นเป็นรูปธรรมเลย ไม่เห็นทีมเศรษฐกิจทั้งชุดเลยไม่เห็นทีมต่างประเทศของเพื่อไทยเลยไม่เห็นการจัดวางบุคลากรให้ทำงานเชื่อมกันเป็นระบบเลย สิ่งเดียวที่พรรคนี้สื่อสารคือผลักดันยศชนันวงศ์สวัสดิ์เป็นนายก สังคมรับรู้พื้นเพด้านวิชาการ รู้ว่ายศชนันคือหลานทักษิณ เป็นคนในตระกูลชินวัตร แต่ไม่เคยเห็นประสบการณ์ด้านการบริหารงานรัฐ ไม่เห็นผลงานเชิงนโยบายและไม่เห็นภาพความสามารถในการจัดการระบบราชการจริงเลย ดังนั้นยศชนันเนี่ย ทีมก็ไม่มีโครงสร้างก็ไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างตัวคนกับงานรัฐในฐานะนายกก็ไม่มี จึงหยุดอยู่ที่เออยศชนัน แต่ไม่ได้เป็นความหวังอะไรของประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันสามพรรคที่โพลบอกว่ามีโอกาสจะเป็นลำดับหนึ่ง สอง สามและจะแย่งชิงกันการจัดตั้งรัฐบาล ประเทศไทยในโลกของความเป็นจริง ควรจะฝากไว้กับใครล่ะครับ ยศชนันเหรอ หันไปรอบตัวยศชนันเจอใครฮะ เจอทักษิณที่กำลังจะพ้นโทษออกมา พฤษภาคมใช่ไหม มองไปที่พรรคส้ม เจอใครอะธนาธร ไอ้ชื่ออื่นๆที่เปิดเผยออกมาเคยทำงานอะไรวะ พอถูกขุดเข้าไอ้คนนี้ก็ทัศนคติแปลกประหลาดไอ้คนนี้ก็มีแผล เพราะฉะนั้นบทความนี้เขาจึงเทียบให้เห็นเลยนะครับว่า ศุภจี-สีหศักดิ์-เอกนิติได้ถูกใช้เป็นไม้บรรทัด ในการให้คนได้ตัดสินใจ ในเชิงของความเป็นจริง ไม่ต้องมานั่งเสพวาทกรรม ไม่ต้องมานั่งเสพสีขั้วและข้าง แต่เป็นการยืนยันอนาคต การเลือกตั้งจึงถูกไม้บรรทัดนี้ บอกกับคุณเป็นในๆว่า กากบาททุกใบ เลือกอนาคตของคุณ และอนาคตของประเทศไทย มันจึงไม่แปลกหรอกครับที่กระแสพรรคภูมิใจไทยยังไม่แผ่วลงเลย และยังมีโอกาสที่จะทวีความสนใจเพิ่มขึ้นอีก พรรคประชาชนเต็มแล้วล่ะครับ ตันแล้วล่ะครับ ถึงต้องไปตามตัวพิธามาเล่นลิเก พรรคเพื่อไทยก็เต็มและตันแล้วล่ะครับสำหรับยศชนัน และบาดแผลเรื่องคลิปอังเคิล และยิ่งย้ำความเป็นตระกูลชินวัตร มันไม่เติบโตไปกว่านี้แล้วล่ะครับ พรรคประชาธิปัตย์ก็สูงสุดของเพดานแล้วนะครับ กระแสอภิสิทธิ์ที่กลับมาดูดีครับ แต่ยังไม่เห็นแรงที่จะดีดได้ในโค้งสุดท้าย ถ้าเทียบกันทางการเมือง แรงของอนุทินแรงของภูมิใจไทยยังดีดได้อีก วันนี้อนุทินไปอ้อนที่นครราชสีมาให้เลือกภูมิใจไทยทั้งจังหวัด ผมจะบอกว่าอย่าหยุดอยู่แค่นครราชสีมา อีสานทั้งอีสาน เปิดคลิปอังเคิลฟังแล้วถามใจตัวเองสิ ว่ากูยังจะเลือกพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วยเหตุผลอะไรวะ ทำมาหากินกันไม่ได้สงครามชายแดนเจ็ดจังหวัด กระทบเข้ามาถึงอีสานชั้นในๆด้วยนะครับ ถ้าประชาชนไม่เรียนรู้ไม่เจ็บปวดและไม่โยนทิ้งคนที่ทำลายโอกาสในชีวิตของตัวเองแล้วเทคะแนนไปคนไปยังคนและพรรคที่กำลังจะสร้างโอกาสให้ตัวเอง อีสานก็จะเป็นแค่เครื่องมือทางการเมือง ของพรรคเพื่อไทยต่อไปเท่านั้น เขาเคยเกณฑ์คนอีสานมาเป็นม็อบในกรุงเทพ เขาตอบแทนอะไรคนอีสานครับ นอกจากติดคุกกันไปตามลำพังและทักษิณหนีไปเพิ่งจะกลับมาติดคุกเนี่ยแล้วกว่าจะติดคุกจริงก็โกงแล้วโกงอีกเรื่องโทษการติดคุก คนอีสานฮะ อีสานไม่ควรจะเป็นพื้นที่สีแดงอีกต่อไปแล้วนะครับ อีสานสีน้ำเงินได้แล้วนะครับ และทันทีที่อีสานเททั้งภาคปูพื้นประเทศไทยด้วยสีน้ำเงิน โอกาสเป็นนายกของอนุทิน ที่จะตามมาด้วยศุภจี-สีหศักดิ์-เอกนิติ มันเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ เรากำลังถามถึงอนาคตของพวกเราไม่ใช่ความเมามันทางการเมือง เลยเวลาสู้รบทางการเมืองแล้วครับ เป็นเวลาเลือกอนาคตของประเทศ คนอีสานจะเป็นธงแรกที่ต้องปัก ให้แก่ประเทศไทย เพราะคุณถูกกระทำย่ำยีโดยคลิปอังเคิลหนักหนาสาหัสมากนะครับ ถ้าอีสานยังไม่ปักธงแรกให้แก่ประเทศไทย ภาคอื่นๆจะปักตามมาได้ยังไง อีสานสีน้ำเงินได้แล้วครับ